เอาขอกราบสบายดีเนาะและก็สวัสดี อ่าพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาและก็ เอฟ ซี เมิดหมู่สู่คนเนาะ อ่าแต่ว่ามื้อนี้ ข้าพเจ้าก็ได้พาน้องเฮือนเนาะไป อ่าขุดมันต้น เนาะ เพื่อเราจะเฮ็ด กินในมื้ออื่นเช้า เนาะ เพราะว่าหลักๆเนาะ ครอบครัวข้าพเจ้าก็ส่วนหลายกินแต่มันต้นเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เราก็เลย พาน้องเฮือนเนาะ อ่าไปขุดมันต้น เนาะแต่ว่าก่อนเราจะเข้าชมเข้าติดตามคลิปนี้เนาะ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เนาะ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจต่อผู้สร้างคลิปเนาะ และก็มีกำลังใจสร้างคลิปต่อๆไปเนาะ โอเคมีแต่ว่าเราจะเข้าชมเข้าติดตามคลิปนี้ อ่าแบบยาวๆเลยแต่ว่าช่วงนี้เราก็ อ่ากำลังย่างไปเนาะ กำลังออกจากบ้านเราไปหาสวนมัน โอเคเราไปชมคลิปนี้เลย โอเคเนาะ ถ้าว่านี่ก็แม่นภาพธรรมศาสตร์เนาะหรือว่าภาพบรรยากาศใน อ่ายามแลงๆเนาะ ประมาณนี้ก็ สี่ห้าโมงเนาะ ประมาณห้าโมงแล้วเนาะแต่ว่าเราก็จะไปรีวิว เนาะภาพธรรมศาสตร์ให้ ให้ เอฟ ซี ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ แต่ว่าเราก็กำลังย่างไปเนาะไปหาสวนมันก็ยังบ่ทันได้ฮอดเทื่อเนาะ แต่ว่าสวนมันที่ เอฟ ซี เห็น ที่ข้าพเจ้าถ่ายวันหนึ่งก็แม่นสวนมันไทยเนาะ สวนมันที่เขาเจ้าขาย เนาะ บ่แม่นสวนมันเฮาสวนมันคนอื่นเนาะ เนาะเพราะว่าอยู่ลุ่มพุ่นก็แม่นภาพบ้านเนาะ ภาพบ้านของเฮาเองเนาะ อันนี้แม่นภาพธรรมศาสตร์ในยาม อ่าแลงๆเนาะภาพบรรยากาศในยามแลงๆคือมื้อนี้ เนาะอากาศก็อากาศดีแน่นะแต่ว่าลมพัดพร้อม นี่ แต่ว่าอากาศก็ค่อนข้างจะหนาวเนาะ แต่ว่าเราก็เลิกจากเวียกจากงานอื่นเนาะก็เลยมาขุดมันต้นตอนแลงเนาะเพื่อจะรับประทานอาหารในมื้ออื่นเช้าเนาะ ถ้าว่าเราบ่ได้ไปขุดเนาะ เราก็จะบ่ได้กินข้าวมื้ออื่นเนาะเพราะว่า เราจะอาศัยหลักๆก็แม่นข้าวมันต้นหั้นแหละเนาะเราจะกินมันต้น อ่าเป็น ข้าวหลักเนาะ ที่เรากินคู่เช้าคู่แลง เนาะหรือว่ากินแต่ละมื้อว่าซั่นซะเนาะ อันนี้เราจะไปรีวิวภาพ บรรยากาศในมื้อนี้ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ เนาะเราก็กำลังย่างไปเนาะ ส่วน มันต้นเราก็ยังบ่ทันฮอดเทื่อเนาะ โอเคเนาะ ถือว่าเราก็ย่างไปฮอดสวนมันต้นแล้วเนาะ มีแต่ว่าเราก็ จะเริ่ม ขุดเนาะเพราะว่ามันต้นก็มีแต่ว่าต้นน้อยๆเนาะมันจะบ่ค่อยงามปานใด เนาะ มันต้นก็บ่หลายก็ประมาณนี้นะเนาะอันนี้มันสวนมันต้นที่เรา อ่า ปลูกกินเนาะ เพราะว่าเขตเรา อ่าส่วนอ่ามันต้นที่ปลูกขายมันก็บ่ค่อยมีเนาะบางครอบครัวเพิ่นก็เริ่มปลูกแต่ปีกายเนาะ แต่บางครอบครัวก็ยังบ่ทันปลูกก็มี แต่ว่า มันต้นที่เราปลูกกินเนาะ ลำก็ เนาะบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะ แต่น้อยนี่ซัมโป ซัมโปตีนว่าซั่นซะหรือว่าซัมแขนเด็กน้อยเนาะ ก็ประมาณนี้แหละความใหญ่ เริ่มไป
ตุ่มไห้ก็เราตัดนาว
นี่เราสัปดาห์
มันดัง
ถ้ากกใหญ่ลำมันก็ใหญ่นะทุกคน
โอ้
นี่ โอ้ ลกยากนะทุกคน เพราะว่าดินมันจะแข็งเนาะเราจะลกยาก นี่ อะไร โอ้ย ลมบอล
มาดู
Đồ, chỉ về rồi cũng lâu. Hai hắn lao có thật đào.
นี่
โอ้ โอเคเนาะ ถ้าว่าในหลังจากเราขุดแล้วเนาะเราจะขูด อ่าขี้ดินออกเนาะ เพื่อบ่ให้มันติดหลายเกินไปเนาะ มันติดหลายเกินไปมันจะหนักเวลาเรา เจียเนาะ อันนี้เราก็จะขูดขูดดินออกเนาะ ก็ขูดประมาณนี้เลยเนาะทุกคน ก็บ่ค่อยเกลี้ยงปานใด เนาะขูดส่ำใดส่ำหนึ่ง เอาโอเคเนาะ ถ้ามาฮอดจุดนี้เฮาก็ได้มาเนาะจาก อ่าไปขุดมันต้นเนาะก็เป็นที่เสร็จอ่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเฮามาถึงนี้ก็ใกล้สิฮอดบ้านแล้วเนาะ แต่ว่าข้าพเจ้าก็ขอบอกขอบใจเนาะ มาใน เอฟ ซี กับพี่ๆน้องๆลูกปานาเบิดหมู่สู่คนเนาะที่กำลังเข้าชมเข้าติดตาม อ่าช่องข้าพเจ้าเนาะเบาคมเข้าป่าตามเส้นเก่าเส้นเดิมเนาะ ว่าผ่านงานผ่านการการเคลื่อนไหวในมื้อนี้ก็สิสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้เนาะเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่นจบลงเพียงเท่านี้เอาขอขอบใจ